คือหน้าตาจะเหยเกได้ทุกคน เดี๋ยววันนี้จะต้องเอา Toilet Man เดี๋ยวไปลองลงดูนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่า skill ตอนเลเวลสิบของเขาจะโหดจะตึงขนาดไหนสำหรับทีวีม่วงเนี่ย เข้ามาใน map เนี่ยก็เจอกับน้องๆนะ ที่เป็น เอฟ ซี เราแล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันบ่อยมาก ถ้าทุกคนจำได้ก็คงจะจำได้นั่นแหละ เออ ถ้าจำไม่ได้ก็คือจำไม่ได้ แล้วตอนนี้ใครมา สาม สี่ จะมา ห้า คน ไม่เป็นไร ไหนๆพวกนายก็เข้ามาแล้ว ช่วยมาแบกพี่หน่อยละกันนะ ใช้เงิน summon แค่สองร้อยห้าสิบครับ แล้วผมก็เลยลงไปเลยนะ โมเดลค่อนข้างที่จะแปลก ค่อนข้างที่จะฉีก แล้วก็โอ้ยปูปาหัวไปว่ะ หัวนะไม่ใช่โบลิ่ง หัวนะไม่ใช่โบลิ่ง อ่า เป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ เฮ้ย รอบนี้ผมน่าจะชนะแบบสบายๆนะ เพราะว่ามีคนมีดิวอัปเกรดด้วยว่ะทุกคน แล้วคือผมลืม ลืมเอาตัวเงินมาเฉยเลยทุกคน นี่ผมก็สร้างกองทัพ toilet อยู่ข้างหน้าเลยครับ Toilet Man ของเราก็ปาหัวออกไป ปาหัวออกไปเหมือนกับแค้น เหมือนกับโกรธแค้นเคืองมาแต่ชาติสันใด นั่นแหละ สะใจวะ และในที่สุดทุกคนเนี่ยก็พร้อมใจแบกผมมาจนถึง wave ห้าสิบจนได้ แล้วแต่ละตัวก็มีแต่ buff snipe ทั้งนั้นเลยดู ดิวอัพก็ buff snipe แล้วไอ้เจ้าตัวขาวเนี่ยจำชื่อไม่ได้ก็ buff snipe เหมือนกัน ออกมายังนอกแบบน้องชมพูก็ใจดีครับ จะให้ unit กับเราฟรีๆ ผมก็เกรงใจอยู่นะ แต่ผมก็รับไว้ด้วย รับไว้ด้วยความเต็มใจและ โอ้โห ส่งทองมาให้ซะอย่างเยอะ แล้วรับ unit เสร็จตอนนี้มาลงเก็บเลเวลให้กับทีวีม่วงต่อ แล้วเห็นมีคุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันสามารถชนะโหมด Insane ได้แบบตึงๆเลยนะ ตึงๆตึงโป๊ะ เราก็เลยต้องมาลองสักหน่อย คือเป็น legend ที่โหดมากๆเลย แล้วก็มันแปลกตรงที่มันมี skill ด้วยเนี่ยทุกคน เราก็เลยต้องมาเก็บเลเวลนะ แล้วครั้งนี้ครับแปลกหน่อยนะ ผมเอาบอกหัวโป้งเหน่งมาด้วยหนึ่งคนนะสุดขาวเห็นปะเราได้มาจาก part ผมก็เลยเอามาลองนะทุกคน ปรากฏว่า skill ตอนนี้เรา level up เป็นเลเวลสิบแล้วอ่ะทุกคนครับ เราต้องลองสักหน่อยว่ะ เออ ลองกด อุ้ย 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 โคตรเท่ทุกคน มันมีการชาร์จไฟที่ใบมีด หลังจากนั้นก็ผ่าไป ผ่า เออ แต่ละตัวอย่างตึง เฮ้ยทุกคน เท่ เท่จัดเลย แล้วพวกหัวโป้งเหน่งเนี่ย ก็คือ skill มันจะคล้ายๆกับ Engineer เลย มันเรียก toilet ไม่ใช่เรียก toilet มันเรียกหัวโป้งเหน่งตัวเล็กอะออกมา โอ้โหทุกคน โอ้โห พวกแก ไม่รอดไปจากตรงนี้หรอกกูดูดิ อย่างเร็วอะทุกคนครับอือหือ อือหือ ก็ตึงเกิน เวลากดใช้ skill เนี่ย ผมว่าอาจจะชนะได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าฝีมือผมจะเล่นชนะไหมนะ แต่ว่าจะพยายามนะฮะทุกคน มาวาง Toilet Man อีกสักทีหนึ่ง อัพให้ตันให้ตึงไป ปาหัว ปาหัว เฮ้ย ปาหัว ไอ้เจ้านี่ต้อง ถ้าได้ buff snipe นี่ผมว่าน่าจะตึงพอสมควรนะ แต่ว่าถ้าเป็นทีวีเนี่ยผมว่าน่าจะต้องเป็น buff speed นะเขาจะได้ตีเร็วๆขึ้นทีวีม่วงอ่ะ เออ เดี๋ยวเราต้องลอง อืม จะไม่มีตัวไหนที่คู่ควรกับการใช้ skill ผมก็เลยยังไม่กดใช้นะ เดี๋ยวรอก่อน คือต้องหยุดกด skip ในตอนที่ wave ที่สี่สิบสี่นะ ถ้าไม่งั้นผมน่าจะแตกตุเย่ไปตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ตอนนี้ก็เข้าสู่ wave ที่ ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีภารกิจใน pass พอดีเลยคือถ้าเราชนะในด่านนี้โดยไม่ใช้ Cosmic กับตัว Godly ได้เนี่ย ก็ถือว่าเราทำภารกิจเสร็จนะครับ เราก็จะได้ อี พี ไป สองพัน มั้ง ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วผมชอบมากเลย skill สายฟ้าเนี่ย ตึงจริง ตึงจริงถ้าชนะรอบนี้ผมว่าน่าจะต้องไปกดสุ่มตัวแล้วนะทุกคน ต้องกดสุ่มตัวแล้วแหละ อื้อหือ โอ้โห regen อะไรโหดขนาดนี้ โอ้ พวกแกไม่ไม่รอดอะทุกคนไม่มีตัวไหนมันรอดมา โอ้โหเซตนี้ก็เอาชนะได้แล้ว โอ้โห มีการปาหัวหยามไหมวะทุกคน ปาหัวอัดถนนหยามว่ะ เออ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็มี gem อยู่ แปดร้อยห้าสิบห้า ผมจะสุ่มทีเดียว สาม อันเลย legend มาแล้วหนึ่งตัว ทีวีม่วงมาแล้วสองตัว มา แดงมันต้องออกครับดวงมาขนาดนี้แดงต้องมาไว้ทุกคน ทีวีม่วงสามตัว โอ้โห ยังดีนะที่เป็น legend ทั้งสามตัว นึกว่าจะเป็น Toilet Man สามตัว หลังจากนั้นผมสังเกตเห็นมีคนอยู่ผมกำลังจะ ping แต่เขาก็ไม่ให้ ping เขาก็วิ่งออกแล้วเขาก็วิ่งเข้าวิ่งออก อู้ มีตัวตึงอยู่นะเจ้าพวกนี้มีแดงคนละหนึ่งตัว ผมว่าน่าจะชนะได้อยู่ นี่คือการลงด่านอีเวนต์ครั้งแรกในตอนที่ผมไม่มีโซน่าวูแมนอยู่ ใช่ ความมั่นใจผมอาจจะลดลง แต่ตอนนี้ผมยังไม่ย่อท้อครับ เพราะว่ามีเพื่อนอยู่ แล้วเพื่อนไปไหนหมดวะเนี่ย อย่าบอกนะทุกคน เอานึกว่าจะออกแล้วทิ้งเราไป ไอเราก็ใจเสียนึกว่าไม่มีคนมาเล่นด้วยแล้ว ตอนแรกก็ตังหงิดใจทำไมเพื่อนอีกคนไม่ลงตัวช่วยเลย ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยไปลงตัวฟาร์มแล้วไปลง Toilet Man ไว้ข้างหลังเราไม่ได้สังเกต หลังจากนั้นเพื่อนเราก็ summon ตัวสีแดงลงมาคือกิจนั่นเอง ส่วนผมเนี่ยลง legend ไปมีดช็อตไฟฟ้าโคตรเท่เวลสิบอย่าลืมไปเล่นให้ถึงเวลสิบนะ ผมว่ามันอย่างเท่ แล้วเพื่อนลง ที วี Woman ไว้ข้างหลังกับ Spider อัปเกรดอย่างนั้นเหรอทำไมไม่ลงข้างหน้าเดี๋ยว ที วี Woman จะได้คอยตัดเลือดเจ้าพวกนั้นเพราะมันเป็น เอ อี ไอตัวตัวหลังๆเนี่ยผมมองว่าใช้พวกตัว damage หนักดีกว่าอย่างพวก Toilet Toilet Man เนี่ยเออปลาอุ้ย เข้าไปตะกี้ถึงกับจุก โชคอย่างดีที่ยังอดทนมาจนถึง wave เก้า ตอนนี้ตังผมพอ summon Titan Clock Woman มาผมก็เลยลงไปเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้คิดว่าไม่น่าจะมีตัวไหนที่มันสามารถผ่านไปได้ กิจก็ลุมตอกทุกซอกซอย แล้วผมก็ปาดาวกระจายใส่คิดว่ามันจะไม่รอด มันก็ยังรอดมาได้ครับฝั่งละสามตัวเอาวะทุกคน เจ้านี่รู้สึกว่ามันจะสามารถแยกร่างได้ด้วย ไว้ใจกองหลังได้ครับ เพื่อนเรายังมีอีกหนึ่งคน โอ้โหรอดมาเยอะเกิน แล้วมันเข้า อื้ออื้ออื้อจะแพ้แล้ว <laughs> บอกให้เพื่อนกด full skip เราจะพาเพื่อนแพ้อีกแล้วอ่ะทุกคน ไม่ อย่างน้อยเลือดป้อมของเราก็เหลืออีกร้อยสี่สิบ เราจะต้องผ่านไปให้ได้ทุกคนครับแล้วเพื่อนก็เริ่ม summon ไอตัวแบบพิเรนพิสดารเข้ามาแล้วหมัดสายฟ้าก็มาแล้วเสียบมันเข้าไปเสียบแบบเร็วๆเสียบแบบเร่งด่วนตอนนี้ไม่ให้มันรอดไม่ได้มันรอดว่ะทุกคน ผมหวังว่า มันจะเข้าแล้วไม่แตกนะ หรือว่าเพื่อนเราจะพอเคลียร์ได้ไหมเพื่อนเราพอเคลียร์ได้ไหมไอ้เจ้านี่ ไอ้เจ้านี่ไม่ไม่ไม่ทุกคนแล้วตัวของผมมันยิงไม่ถึงด้วยมันรอดไปหนึ่งตัวครับฝั่งนู้น น่าจะไม่แตกอะทุกคนเพราะเลือดยังเหลือร้อยสี่สิบแล้วเพื่อนไม่ยอมกด skip ผมก็เลยลงตัวอะไรไม่ได้ตอนนี้ รอลุ้นก่อน โอ้โห เลือดเหลือเจ็ดสิบห้าพระเจ้า เกือบแพ้เพื่อน <laughs> กะจะมาแบกเพื่อนแต่ตอนนี้เพื่อน นายอาจจะต้องแพ้เพราะเราก็เป็นได้ต่อมาไม่นานเพื่อนก็ลงกองทัพกิจเพื่อตอกทุกซอกซอยครับแล้วผมก็ลง Evil Secret เพื่อนเนี่ยก็ถึงกับตกใจและอุทานคำว่าไอ้เป็นหยังโลแท้ และเมื่อผมลง Evil Secret เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรียกว่าไม่มีตัวไหนที่มันสามารถผ่านเข้ามาได้แล้วรู้สึกว่าทำไมเลือดป้อมมัน พุ่งขึ้นมาอย่างนี้วะหรือว่าเพื่อนจะเอาไอ้หน้าเหยเกรีเจนมาทุกคนถ้าไม่งั้นเลือดเราไม่น่าจะเพิ่มอย่างนี้ได้ เพื่อนน่าจะเอามาวางไว้ข้างหลังนะเออ ผ่านมาจนถึง wave ที่สามสิบเอ็ดจะได้เหรอ ต้องเดินไปดูข้างหลังสักหน่อยว่าเพื่อนผมว่ายังไงก็ต้องลงถ้าไม่งั้นเลือดป้อมไม่น่าเพิ่มเองได้นะวิ่งไปดูข้างหลังก็ไม่เจอก็ว่าแล้วเนี่ยไม่เต้นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ทำหน้าแดบใส่ผมเนี่ยหืม เต้นเข้าไป wave ที่สี่สิบแล้วยังไงเราก็ต้องชนะ ถ้าไม่ชนะเราก็ไม่แพ้อะทุกคนดูดิ เลือดเต็มเอาเฮ้ยมีตัวรอดไปข้างหลังหนึ่งตัว นึกว่าจะแพ้ตอนแรก ยังดีนะที่เพื่อนมีตัว damage หลัง ชนะมาเป็นที่เรียบร้อย เออการสุ่มครั้งสุดท้ายในวันนี้ของฉัน ฉันหวังว่าจะได้สีแดงก็ยังดีปรากฏว่า มัชรูม สามตัว ทุกคนครับวันนี้ ก็เล่นมาค่อนข้างนานนะครับยังไม่ได้ตัวอะไรดีๆ buff ดีๆเลย วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ต้องไปเตรียมเล่น Toilet Tower อีกเพราะว่า เตรียมอัปเกรดครั้งใหญ่แล้วนะฮะ เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์อะไรด้วยผมอ่านทุกคอมเมนต์นะอาจจะไม่ได้ตอบ บ๊ายบาย